ทาง ผมนะครับพูนศักดิ์ จันทร์จำปีในฐานะประธานกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับและทางสสกทมและก็สสของพรรคประชาชนนะครับ วันนี้นะครับเรามีเรื่องประเด็นที่สำคัญที่อยากจะแถลงข่าวให้กับทางสื่อมวลชนได้ได้รับทราบนะครับซึ่งในประเด็นที่เราจะนำเสนอนะครับก็เป็นเรื่อง ที่ทางผู้นำฝ่ายค้านนะครับได้เสนอแนวทางหรือว่านโยบายในการที่จะจัดการปัญหาฝุ่นหรือว่ามลพิษทางอากาศซึ่งปัญหานี้นะครับได้ ก่อกินในสังคมไทยเรามาเป็นเวลาหลายปีนะครับ จากข้อเสนอของทางท่านผู้นำฝ่ายค้านที่อยากให้ทางฝ่ายการเมืองและฝ่ายข้าราชการที่เป็นผู้ปฏิบัติได้มาร่วมมือกันในการที่จะแก้ไขปัญหานะครับเลยเป็นสาเหตุให้ทางคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งสิ้นถึงสิบหกหน่วยงานเพื่อเข้ามาร่วมประชุมหามาตรการและแผนงานป้องกันรวมถึงมาตรการในการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศขึ้น ใน วันพฤหัสที่ผ่านมานะครับซึ่งการประชุม ก็ใช้เวลาไปร่วมสามชั่วโมงมี หน่วยงานที่เข้ามาร่วมประชุมนะครับซึ่งก็ให้ข้อ สังเกตหรือว่าได้นำเสนอแผนงานหรือมาตรการต่างๆซึ่ง จากการที่ผมสังเกตได้จากการประชุมนะครับ เราจะพบว่ามาตรการต่างๆที่นำเสนอในที่ประชุมนั้นส่วนใหญ่เป็นการแก้ปัญหา ที่ปลายเหตุเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นเอง นะครับโดยที่ การแก้ปัญหาในเชิงรูปธรรมและ นโยบาย เพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนนั้นไม่ได้รับการนำเสนอ ในที่ประชุมเลยนะครับซึ่งประเด็นเหล่านี้นะครับเรามองได้ว่านี่คือการเกิดวิกฤตของผู้นำซึ่งไม่เฉพาะเพียงแต่ระดับสูงสุดก็คือทางนายกรัฐมนตรีเท่านั้นนะครับยังมีมาถึงระดับของ หน่วยงานผู้ปฏิบัติการในระดับท้องถิ่นอย่างเช่นผู้ว่ากรุงเทพมหานครด้วยเช่นกันที่ผมพูดเช่นนี้นะครับเราต้องมาดูกันว่าเพราะอะไร ยกตัวอย่างเช่นนะครับเมื่อวานนี้เรามีการคุยกันเรื่อง มลพิษอากาศที่เกิดขึ้นจากการคมนาคมขนส่ง มีการพูดถึงมลพิษอากาศจากอุตสาหกรรมและจากเกษตรกรรม ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับมีผู้แทนของภาคเกษตรกรนะครับก็คือสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยก็ได้มานำเสนอว่าเขาพยายามที่จะปรับปรุงตัวเองแก้ไข ด้วยการลดการเผาอ้อยของเขาซึ่งปัจจุบันตอนนี้เหลือเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากอ้อยที่เข้าหีบนะฮะแต่ ปัจจุบันนี้เขายังไม่ได้รับเงินชดเชยที่ทางรัฐบาลได้ประกาศไว้เลยนะครับซึ่ง ปัญหาเหล่านี้นะครับเป็นปัญหาที่ ผมมองว่าเป็นวิกฤตของผู้นำและก็การปฏิบัติในเรื่องของ การนำนโยบายมาใช้อย่างแท้จริง นะครับในส่วนของรายละเอียด เดี๋ยวผมจะให้ทางสสสุพนัสนะครับและทางสกพัฒนพรนะครับได้นำเสนอต่อไปนะครับขอเชิญสสสุพนัสครับ
ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่กำลังประสบปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ณเวลานี้นะครับ ในฐานะทางฝ่ายค้านก็ดี ในฐานะสสกรุงเทพมหานครก็ดี รวมไปถึงสกของกรุงเทพมหานครก็ดี พวกเราพยายามที่จะประสานเพื่อที่จะอุดช่องว่างระหว่างทางฝ่ายบริหาร ก็คือท่านนายกรัฐมนตรีกับทางท้องถิ่นก็คือท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานคร โดยเชิญทั้งสองฝ่ายมาหารือร่วมกัน เพื่อที่จะติดตาม สิบเอ็ด ข้อเสนอของท่านผู้ว่าที่มีต่อทางรัฐบาล แต่ทว่ากลับไม่ได้มีใครให้ความสำคัญ มากพอ โดยทั้งสองฝ่ายนะครับมีการส่งแค่เจ้าหน้าที่มาชี้แจงเท่านั้น ที่สำคัญก็คือไม่ได้มีตัวแทนจากภาคการเมืองมาเป็นผู้นำในการแก้ปัญหาวิกฤตครั้งนี้ โดย สิบเอ็ด ข้อเสนอที่ท่านผู้ว่าได้เสนอนั้น หน่วยราชการปัดตกมากถึง เจ็ด ข้อด้วยกัน เหลือเพียงแค่ สี่ ข้อที่รับการตอบรับ คือเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการติดตั้งเครื่องตรวจมลพิษที่โรงงานนะครับ ซึ่งทางกลุ่ม โรงงานอุตสาหกรรม มีแผนว่าจะดำเนินการให้เสร็จภายในปีนี้ เรื่องของการศึกษาผลกระทบโรงกลั่นน้ำมัน ก็คาดการณ์ว่าจะมีการผลักดันต่อ เรื่องของการประกาศเขตควบคุมมลพิษ ก็กำลังผลักดันอยู่ แล้วก็มีอีกเรื่องก็คือเรื่องของการเก็บภาษีสิ่งแวดล้อมจากผู้ก่อมลพิษ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องของสภาผู้แทนราษฎรในการผลักดันผ่านพรบอากาศสะอาด แต่อีกเจ็ดข้อที่เหลือที่ท่านผู้ว่าได้นำเสนอไปนั้น หน่วยงานราชการไม่เห็นด้วย หรือไม่มีนโยบายในการดำเนินการแก้ไข เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการกระจายอำนาจตามพรบการขนส่งทางบก เพื่อให้กทมเป็นผู้ตรวจการขนส่ง มีอำนาจในการจับรถบรรทุก จับรถโดยสารที่ได้สร้างควันดำ ซึ่งทางกรมการขนส่งบอกว่าไม่เห็นด้วย เพราะเกรงว่าท้องถิ่นจะมีอำนาจมากเกินไป เรื่องที่สองที่โดนปัดตกคือเรื่องของการปรับเกณฑ์ค่าความทึบแสงที่ท่านผู้ว่าเสนอว่าอยากให้ปรับจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะได้ตรวจจับรถควันดำให้ได้มากขึ้น ทางกรมการขนส่งก็บอกว่าไม่เห็นด้วยเช่นเดียวกัน ในส่วนของกรมควบคุมมลพิษบอกว่ามีแผนในการพิจารณาปรับลด แต่ต้องบอกว่ามาตรการของกรมควบคุมมลพิษจะไม่ได้ครอบคลุมในส่วนของรถบรรทุก แต่ครอบคลุมเพียงแค่รถยนต์กับรถโดยสารเท่านั้น เรื่องที่สามคือข้อเสนอเรื่องของการบังคับรถเก่าให้ติดตั้งเรื่องของเครื่องกรองมลพิษที่ท่อไอเสีย กรมการขนส่งเช่นเดียวกันก็ไม่เห็นด้วย เรื่องที่สี่คือเรื่องของการปรับโครงสร้างภาษีรถเก่าที่ปล่อยมลพิษเยอะก็ให้เก็บภาษีมากขึ้น กรมการขนส่งก็ ไม่ได้ที่ไม่ได้มีแผนที่จะปรับภาษีไปในทิศทางนี้ แต่เพียงแค่จะยกเลิกในส่วนของส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ที่รถแต่ละคันจะได้ในช่วงอายุเกิน หก ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ให้กลับมากลับมาเก็บเท่ากับช่วง ห้า ปีแรกเท่านั้น แต่ไม่ได้มีการปรับภาษีให้ให้แปรผันตามค่ามลพิษที่เกิดขึ้น เรื่องที่ห้าเรื่องของการย้ายท่าเรือคลองเตย การท่าเรือก็แจ้งว่าไม่มีแผนในการที่จะย้ายท่าเรือตามข้อเสนอท่านผู้ว่า เรื่องที่หกการให้กรุงเทพมหานครมีอำนาจในการควบคุมมลพิษจากการเดินเรือในกรุงเทพมหานคร ตามพรบการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม ทางกรมควบคุมมลพิษก็ไม่เห็นด้วยอีกเช่นเดียวกัน โดยบอกว่ากรุงเทพมหานครจะมาร่วมตรวจกับกรมได้ แต่ไม่ให้อำนาจในการสั่งห้ามหรือสั่งปิดเหมือนที่กรมควบคุมมลพิษมีอยู่ เรื่องที่เจ็ดคือเรื่องของการควบคุมจำนวนรถยนต์ โดยจำกัดเรื่องของการซื้อรถยนต์ใหม่ที่ต่ำกว่ายูโรห้า หรือการสนับสนุนรถ อี วี หรือการให้นำทะเบียนเก่าทะเบียนรถเก่านะครับมาแลกกับทะเบียนรถใหม่ เพื่อทำให้รถเก่าออกจากระบบได้มากขึ้น หน่วยงานก็แจ้งว่าไม่มีนโยบายเหมือนกันเพราะรัฐบาลไม่ได้สั่งให้ทำจากทางท่านผู้ว่าถูกปัดตก ซึ่งต้องบอกว่าข้อเสนอเหล่านี้เป็นข้อเสนอที่ต้องอาศัยการผลักดันจากภาคการเมืองในการขับเคลื่อน โดยผมแบ่งหลักๆเป็นสองมิติด้วยกัน มิติที่หนึ่งเนี่ยคือด้านกระจายอำนาจ ที่ต้องบอกว่าหน่วยงานไม่ได้เห็นด้วยในการโอนอำนาจให้กับส่วนท้องถิ่น ซึ่งหน่วยงานชอบอ้างว่าท้องถิ่นไม่มีความพร้อมที่จะรับการถ่ายโอน ซึ่งการที่ท่านผู้ว่าไม่ได้มาประชุมเมื่อวานนี้ เพื่อที่จะยืนยันความพร้อมของกรุงเทพมหานครในการรับโอนอำนาจ ก็ได้สร้างความเสียหายกับให้กับคนกรุงเทพ เพราะการแก้ปัญหาฝุ่นจะล่าช้าออกไป มิติที่สองคือมิติด้านการเงินด้านภาษีต่างๆ ต้องบอกว่ามิตินี้เป็นมิติที่หน่วยงานราชการจะไม่สามารถมาทำงานหรือขับเคลื่อนด้านเหล่านี้ได้ เนื่องจากว่าเป็นมิติที่ภาคการเมืองต้องมีนโยบายเกิดขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อเสนอตรงนี้ก็ยังรวมไปถึงเรื่องของมาตรการที่พรรคประชาชนได้เคยเสนอไปก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการการสนับสนุนการเปลี่ยนรถเก่าเป็นรถสะอาด ไม่ว่าจะเป็นมาตรการการ subsidize เพื่อทำในเรื่องของการ work from home ให้มีประสิทธิภาพ การเร่งจัดหารถเมล์ อี วี การพัฒนาโครงข่ายรถขนส่งสาธารณะ การปรับภาษีรถยนต์ให้แปรผันตามค่ามลพิษก็ดี หรือการเปลี่ยนจากภาษีรถติดเป็นภาษีเขตมลพิษ ต้องบอกว่าณเวลานี้ทางรัฐบาลและทางฝ่ายการเมืองไม่มีนโยบายที่ชัดเจน ไม่มีใครที่จะคอยนั่งหัวโต๊ะและเคาะว่านโยบายไหนที่รัฐบาลจะทำหรือไม่ทำอย่างไร แต่กลับปล่อยให้หน่วยงานราชการทำกันเองตามยถากรรม ขาดทิศทาง ขาดเป้าหมาย ไม่รู้ว่าต้องลดฝุ่นในภาคอุตสาหกรรม ในภาคการขนส่ง ในภาคการเกษตร เท่าไหร่อย่างไร ไม่มี action plan เรียกได้ว่ารัฐบาลกำลังบริหารประเทศ บริหารวิกฤตฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แบบตามมีตามเกิด ไร้ผู้นำครับ ทางพรรคประชาชนก็ต้องเรียนว่า ถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่ท่านนายกต้องทำตัวเป็นผู้นำครับ ท่านต้องเรียกประชุมทุกหน่วยงาน สรุปข้อเสนอจากหลายฝ่ายทั้งจากฝั่งพรรคประชาชนเอง จากฝั่งท่านผู้ว่าเอง และออกมาเป็นนโยบายของรัฐบาล ที่จะวางแนวทางที่ชัดเจนเพื่อให้หน่วยงานนำไปขับเคลื่อนต่อได้ พรรคประชาชนเราพยายามทำงานและคอยผลักดันการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้กับพี่น้องประชาชนกรุงเทพมหานครมาโดยตลอด แต่ณวันนี้เราต้องถามไปกับไปยังท่านนายกรัฐมนตรี และรัฐบาลอยู่ว่า ท่านได้ทำอะไรแล้วหรือไม่ และหลังจากนี้ผมจะขอเชิญท่านสกภัทราภรณ์นะครับในการมาพูดประเด็นต่อเนื่องครับ
เรียนพี่น้องประชาชนและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะดิฉัน สมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะคะตัวแทนพ่อแม่พี่น้องเขตบางซื่อนะคะก็มีข้อเสนอถึงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทั้งหมดสี่เรื่องค่ะ เรื่องแรกนะคะก็คือเรื่อง Low Emission Zone หรือ แอล อี ซี นะคะจากที่เรามีการประชุมกมธ.ที่ดินนะคะก็พบว่ากรมการขนส่งเนี่ยกำลังจัดทำแผนห้ามรถบรรทุกเข้าโซนกรุงเทพชั้นในอยู่เช่นกันนะคะแต่สิ่งที่แตกต่างกันค่ะก็คือมาตรการการบังคับใช้นะคะที่กรมการขนส่งเนี่ยจะใช้เงื่อนไขจำกัดเวลาการวิ่งให้รถบรรทุกวิ่งในโซนกรุงเทพชั้นในนะคะได้แค่ในเวลาสามทุ่มถึงหกโมงเช้าเท่านั้นนะคะก็จะต่างกันกับของกรุงเทพมหานครค่ะที่ใช้เงื่อนไข Green List มาเป็นตัวกำหนดนะคะซึ่งดิฉันคิดว่านโยบายตั้งต้นนี้เป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ในทางปฏิบัติแล้วค่ะกรุงเทพมหานครไม่มีความพร้อมมากพอนะคะทั้งการตรวจสอบสั่งปรับย้อนหลังนะคะแต่ตัวรถเนี่ยได้เข้ามาสร้าง พี เอ็ม สองจุดห้า ในตัวเมืองกรุงเทพชั้นในไปแล้วนะคะการทำเอกสารสั่งปรับที่ใช้เวลานานเป็นเดือนก็ยังไม่ได้ปรับสักทีนะคะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยไม่รู้สึกถึงผลกระทบจากการฝ่าฝืนแล้วก็ไม่มีการปรับตัว ดังนั้นสำหรับมาตรการ แอล อี ซี ในขณะนี้นะคะดิฉันขอเสนอให้กรุงเทพมหานครเปลี่ยนมาใช้เงื่อนไขจำกัดเวลาการวิ่งแทนนะคะเพื่อให้บริหารจัดการได้ง่ายขึ้นให้ผู้ประกอบการเนี่ยเกิดความสับสนน้อยนะคะปรับตัวได้ซึ่งก็จะนำไปสู่การขยายช่วงเวลาบังคับใช้ได้ง่ายขึ้นและก็ได้ผลในการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มากกว่าหลายเท่าตัวค่ะ เรื่องที่สองนะคะก็คือเรื่องการปล่อยควันดำนะคะจากการที่กรุงเทพมหานครเนี่ยต้องตรวจสอบโรงงานในสังกัดตัวเองแล้วนะคะดิฉันก็ขอเสนอให้กรุงเทพมหานครเนี่ยเชื่อมข้อมูลการตรวจสอบคุณภาพอากาศจากปล่องแบบอัตโนมัติต่อเนื่องนะคะหรือ เซมส์ ของกรมโรงงานอุตสาหกรรมด้วยค่ะ หากกรุงเทพมหานครสามารถติดตามการปล่อยค่ามลพิษของโรงงานเอกชนทั้งหมดได้แบบเรียลไทม์นะคะก็จะทำให้สามารถเข้าไปตรวจสอบเชิงรุกได้รวดเร็วขึ้นนะคะไม่ต้องมาตั้งรับรอให้ประชาชนมาแจ้งค่ะ เรื่องที่สามนะคะก็คือเรื่องการห้ามเผาค่ะปัจจุบันกรุงเทพมหานครเนี่ยใช้ข้อมูลจุดความร้อนรายวันนะคะหรือ hotspot เพื่อหาจุดเผาแบบเรียลไทม์นะคะแต่ในเมื่อล่าสุดเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยจะเริ่มมีการดำเนินการเอาผิดเจ้าของที่ที่มีการเผาแทนที่จะไปนั่งไล่จับตัวคนเผาที่ทำได้ยากกว่าเนี่ยนะคะดิฉันก็เห็นด้วยนะคะจึงขอเสนอให้กรุงเทพมหานครค่ะเชื่อมข้อมูลกับ จิสด้า นะคะเพื่อใช้ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมพื้นที่เผาไหม้ค่ะหรือ Burn Area ควบคู่ไปด้วยค่ะ เนื่องจากว่าจะสามารถดูย้อนหลังได้นะคะ ว่าเกิดการเผาที่ใดบ้างก็จะตอบโจทย์กับสิ่งที่กรุงเทพมหานครกำลังทำในตอนนี้ค่ะ เรื่องที่สี่นะคะ ในส่วนที่ผู้ว่าเนี่ยได้ทำหนังสือถึงกรมการควบคุมมลพิษค่ะ เพื่อขอให้แต่งตั้งเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมมลพิษนะคะ ทางกรมการควบคุมมลพิษเนี่ยได้แจ้งในที่ประชุมนะคะว่าไม่สามารถแต่งตั้งได้ตามความเห็นของกฤษฎีกาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งก่อนหน้านั้นค่ะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยก็ยังมีการแต่งตั้งผู้ว่านะคะปลัดรวมไปถึงผอ.สำนักของกรุงเทพมหานครหลายท่านได้เป็นปกติ ดิฉันจึงขอให้ท่านผู้ว่านะคะส่งหนังสือสอบถามกฤษฎีกาอีกครั้งค่ะเพื่อทบทวนการตีความดังกล่าว สุดท้ายนี้นะคะที่ฉันเห็นว่าหลายเรื่องเนี่ยกรุงเทพมหานครไม่สามารถตกลงกับหน่วยงานของกระทรวงต่างๆเพื่อประสานทรัพยากรกันได้นะคะดิฉันจึงขอเรียกร้องให้ท่านผู้ว่าชัชชาตินะคะขอเข้าพบกับท่านนายกรัฐมนตรีโดยเร็วที่สุดค่ะเพื่อแก้ไขเรื่องขอบเขตอำนาจที่ยังคาราคาซังกันอยู่ในทุกวันนี้นะคะเพื่อที่เราจะได้แก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้จบก่อนที่กรุงเทพมหานครจะจมฝุ่นอีกครั้งในปีหน้าค่ะขอบคุณค่ะ